ป๊าด 30 ตัวอยู่บ่ บ่าวเคนนี่
พุ่นแหละ
อุ้ย เหลือเชื่ออีหลีเด้ สาวติ๊กบ่ได้อ่านสิมันสิหลายปานนี้ได้นี่ โอ้ย โอ้ย ใส่ ใส่ ใส่มือใหม่ เฮ้ย พี่น้อง มึงความมันนี่แหม พุ่นนะ แบบนี้เลยเด้อจ้ะ ผู้ โอ้
สวัสดีครับ กับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง มาใส่ปูไว้เมื่อวานนี่ แต่ตอนแลงจ้ะ ใส่แค่สองหลังนึง อีกหลังนึงเดี๋ยวบ่าวเคน
ค่อยเอาหอยออก
ป๊าด หลายปานนี้เลยเนาะ เหยื่อปลาแดก ปลาแดกกับไออาหารปลาดุก หว่านลงเมื่อวาน ใส่แค่สอง โอ้ บ่าวเคนระวัง ป๊าด ก็มีลึกแท้ ป๊าด หรือเป็นเฮาบ่ได้ใส่นานบ่เคน
ใช่
ป๊าด
พักนาน ปูมันหลายนำแหละ
เนาะ ตัวใหญ่แล้วพร้อมจะบัดนี้พุ่นน่ะ เอาสองหลังมารวมกันดูพี่ มันย้อนแสง บ่าวเคนมามุมพี่ มันแนมจากมืดมืด ติ๊กสี เมื่อวานนี่คิดอยาก บ่าวเคนอยากกินแจ่วปู บ่ได้กินหลายมื้อเลย เอาไปใส่จักสองหลังพอ บ่าวเคนว่า อย่างน้อยๆ ก็หลังละสี่ห้าโตก็ได้เป็น 10 แล้วแหละ เกินคาดจ้า อุ้ย มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้ว โอ้โอ้ กล้องก็บ่อยากโฟกัส บ่าวเคนมาพี่ มาทางพี่ มันหลายอีหลีแหมพุ่นน่ะ ป๊าด
หลายครับ
เหลือแจ่วเลยจ้ะแบบนี้ โอ้ เกินคาดอีหลีเด้ อ่านว่าแค่สองหลังอะ หลังบ่เกินห้าโตพอเพิ่นว่า บัดแล้วมันบ่แม่น เป็นสิบๆ โตเลย
โอ้โอ้
ปลาแดกได้นี่ เอาปลาแดกสามสี่โตมามัดไว้ เสร็จ หรือเซามาบ่เหลือหยังเลยผู้
หอยนาบ่นี่ หอยนา
หอยเชอรี่จ้ะ บ่มีหอยนา
มันปากมันเรียวๆ ซะ
นั่นแหละ เชอรี่คือเก่า เบิ่งไหม คือกันคือเก่าหั่นล่ะ หอยนาหน่วยบ่ใหญ่ปานนี้ หอยนาหรือ เออ หอยนาถูกแล้ว น่ะ น่ะ หลังๆ นึง พี่น้อง 10 บ่อยู่จ้ะ แนมแม้แต่ขายมันสิแนมยาก กินบ่เบิดแบบนี้หลังเดียวก็พอ สำสีแจ่วฮะ หลายอีหลี
ตัวแม่ได้นี่
ฮะ
ตัวแม่ได้นี่
ตัวแม่บ่ฮะ
ตัวแม่
โอ้ย
ตัวใหญ่ขนาดเลย
ตัวใหญ่อีหลี
ปล่อยไหม
หึ
มีแต่ตัวแม่ด้วยนี่
เนาะ ป๊าดแม่นความบ่าวเคนมีแต่ตัวแม่ บ่าวเคนสิเอารวมไปหลังเดียวบ่
เอารวมไปหลังเดียวขึ้นไว้ข้างบน
โอเค อาหารบ่าวเคนรวมเป็นหลังเดียวให้แล้วก่อนจ้ะ พี่น้องรวมกันเรียบร้อยแล้วจ้ะ ป๊าด 30 ตัวอยู่บ่บ่าวเคนนี่
นั่นแหละ
อุ้ย เหลือเชื่ออีหลีเด้ สาวติ๊กบ่ได้อ่านสิมันสิหลายปานนี้ได้นี่ โอ้ย โอ้ย ใส่ ใส่ ใส่มือใหม่
ตัวพอดีงาม
แม่นจ้ะ ใส่แล้วเฮาก็แกะเอาแต่เอิกหรือบริเวณเนื้อหาดองเนาะบ่าวเคนเนาะ ส่วนอองมันเฮาก็เอาไปทำเมนูแกงองแกงอ่อมแบบน่ะ มันจะช่วยแบบว่าเต็มกระปุก
ประหยัดพื้นที่ในกระปุก
แม่น ถ้าเฮาดองทั้งตัวเลยค่ะ มันเปลือง เปลืองกระปุกก็เปลืองน้ำปลา <laughs> ดองจัก มันมีสูตรอยู่ดอก เฮาค่อยไปเสิร์ชเบิ่งว่าใช้เวลาดองมัน
มันใหญ่แล้ว ช่วงเขาใส่ตอนหันยังน้อยอยู่
แม่นจ้ะผู้ มันหลายอีหลีเด้
ตัวเมียนะ ตัวงาม
ไปแบบนี้สาวติ๊กสิพาพี่น้องไปทำเมนูบนบ้านจ้ะ ขึ้นมาบนบ้านแล้วจ้ะ
ปู ปู พี่ติ๊กปู
เราทำการเอาปูออกก่อน พี่เล็กอย่านะ มันหนีบ มันหนีบหูดังเจ้านะ สนใจขนาดพี่น้องเอ้ย บางมื้อมันย่าง ปูมันไต่ขึ้นมาแถวนี้ เล่นเลย ตัวเล็ก Happy Birthday นะตัวเล็ก ครบรอบวันเกิดเพิ่นเมื่อวานนี้ อายุครบ 2 ปีนะ เล็กมานี่มา มานี่เร็ว
มา
สาวติ๊กสิเอาไปปิ้งตำแจ่วจ้ะ ที่เหลือเลย ค่อยว่ากัน แกงอ่อมบ่ มันเฮ็ดหลายเมนูบ่ได้จ้ะ มันกินบ่เบิด ตำป่นก็คือตำป่น แกงก็แกงไปเลยแบบนี้ <coughs> หลายอีหลี ใส่แค่สองหลังเล็กๆ เล็ก มันหนีบดังได้ มันเด้นี่เนาะบ่าวเคนเนาะ เบิ่งจากไอ้กระดองเพิ่นนี่พี่น้องเห็นบ่ มันเป็นเหลืองๆ เลยนี่ คือแนมทะลุปุโป่งไปเลยว่า มันจ้ะ ตัวเมียซะส่วนมากอีกต่างหากนี่จ้ะ ตัวเมีย ตัวนี้ก็บ่แม่นตัวเมียบ่นี่ กล้ามน้อยๆ นี่ ใหญ่ๆ นี่ เดี๋ยวสิเอาไป ให้บ่าวเคนไปดังไฟเลย เอาไปย่างจ้ะ โอ้ หลายอีหลี ยอมรับเลย อึ้งเลยสาวติ๊กก็ได้ คิดว่ามันเข้าหลายปานนี้ นานๆใส่
มันนี่ดัง
อย่าเด้เล็กเอ้ย ไม่ช่วยใด มันเล่นไม่ได้เด้ปูนั่นใด โอ้
ฮะนะ ฮะนะ ฮะนะ
เอาใส่กะมัง ใส่กะมัง มันสิหนีบดัง เนื้อแห้งหลายอยู่ ย่นๆน่ะ หนีบนี่ หนีบจังเลย นั่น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 
เองเลยได้เห็น อย่างว่าถ้าว่า
บ่เคยจักเทื่อเด้ล่ะ แต่เล่นมาเนี่ยบ่เคยจักเทื่อเด้ล่ะ บ่เคยถึงหนีบจักเทื่อเด้
ถึกหนีบบาดนี่แหละ ถึกหนีบไปถึกตีพร้อม
นี่น่ะ สู้เด้น่ะ ฟังเสียงน่ะ สู้บ่ โอ้ย มันสิหนีบดังว่ะเล็ก มันบ่เคยถืก ก็เลยบ่จัก ก็เลยบ่หลาบ ว่าอยากเห็นช็อตมันหนีบดังเพิ่นเด้เนาะ เอา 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 พ่อใหญ่เคน เอา ลูกชายเจ้า
มันเจ็บ
เฮ็ดกะมังคว่ำด้วยนะอันนั้น <laughs> เอา อ้าย เล็ก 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 เอ้ย เสียวเด้ <laughs> ขี้ดื้อขนาด หมาขี้ดื้อ หมาขี้ดื้อ จะโดนปูหนีบ อยากเห็นคือกันเหรอวะ ต้องถืกจักมื้อมันจังหลาบนี่ บ่หนีบพี่น้อง <laughs> เมื่อกี้นี่มีตัวผู้ง้างใส่เมื่อกี้นี่ตัวนึงเสียวๆ อ่ะ โอเค จะทำการจามแล้วเอาไปย่างไฟจ้ะบัดนี้ พี่น้องจ๋า สาวติ๊กเปลี่ยนใจแล้ว ตอนแรกว่าสิทำแต่เมนูตำป่นจ้ะ สาวติ๊กสิแกงอ่อมนำจ้ะบัดนี้ แกงอ่อมปูนานำ นี่ใส่บวบนำ บวบหอมจักหน่วย เฮ้ย พี่น้อง มึงความมันนี่แหม พู้นนะ แบบนี้เลยเด้อจ้ะ ผู้ ปูแม่จ้ะ ปูผู้ก็มันอยู่นี่ ปูผู้ก็สิประมาณนี้จ้ะ ปูผู้นี่ นี่ นี่ สิบ่เหลืองแฮงนี่ ปูผู้ อันนี้ตัวเมีย ตัวแม่ เฮ้ย แบบเหลืองแบบ อุ้ย น่ากินมากเลยจ้ะ ความมัน เพราะว่าเอาจริงๆ หันถ้าบ่มีติดพายุ ช่วงนี้มันสิเข้าฤดูหน้าหนาวแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่าพายุหลายปีนี้ฝนยังบ่มีหนาวเลยจ้ะ เขาเริ่มถอดรวงแล้ว ปูมันก็อยากมันแล้ว ปูปลาก็อยากมันแล้วจ้ะ ปู เบิ่งเด้อความมัน น่ากินมาก แต่สาวติ๊กหั้นบ่มักอย่างหนึ่งนี่แหละ เวลาดองพี่น้องให้เอาไปดองอะ ดองเนี่ยต้องกินสุกพี่น้องเอ้ย บ้านสาวติ๊กหั้น สาวติ๊กว่ามันมีไข่ปิงหรือมันมีพยาธิ สาวติ๊กบ่กล้ากินดิบปูค่ะ สาเหตุที่บ่อยากเอาไปดองค่ะ นี่ เพราะว่าเฮามันเป็นปูธรรมชาติเนาะ มันบ่แม่นปูเลี้ยงในฟาร์มเพิ่นที่แบบว่าระบบสะอาดอีหลี ปูธรรมชาติจ้ะ บางทีมันก็มีพยาธิมีปลิง ถ้าเฮาดองเฮาต้องกินสุกอีหลีจ้ะ นี่ ไป บัดนี้สาวติ๊กสิตำ อ่ะ เอาไว้ก่อนอันนี้ เอาไว้แกะเอาส่วนมันเพิ่นนี่แกะลงไปใส่ในแกงอ่อมเนาะจ้ะ นี่เด้ ส่วนโตเพิ่นนี่เห็นความมัน สาวติ๊กสิมาตำคั้นเอาแต่น้ำจ้ะ บ่าวเคนตอนนี้ไปย่างให้สาวติ๊กอยู่พู้นเถียงนาพู้น ลงไปย่างอีกกะปูอยู่เถียงนาพู้นจ้ะ เพราะว่าอยู่เถียงนามันจะมีเตา มีถ่าน มีหยังเนาะจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวสาวติ๊กขอโตแกงอ่อมก่อนเด้อจ้า แกงอ่อมสุกเรียบร้อยแล้วจ้า เมื่อกี้นี่สาวติ๊กใส่ผักกะแยง แกงใส่บวบด้วยจ้ะ แกงอ่อมปูนา ใส่ผักกะแยง ใส่บวบ อุ้ย น่ากินมากเลย ใส่ลูกโดดลงนำ นี่ เนื้อปูแน่นๆ มันนี่แบบเหลืองเลยจ้ะ นี่มันเด้อนี่เด้อ มันปูเด้อจ้ะ ติ๊กแกะแยกต่างหากมาใส่เนาะ เฮ้ย พี่น้องจ๋า น่ากินมากเลย หอมหอมตอนนี้ แกงอ่อมปูนา อ่ะ เดี๋ยวรอปูนาย่างแล้วเลย มาตำป่นกันจ้าแบบนี้ ปูสุกแล้วจ้า บ่าวเคนย่างเรียบร้อยละ จามใส่ไม้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูเนื้อ สีข้างใน มันแหละที่แน่ๆ ค่ะ จ้ะ ตัวเมีย อุ้ย เหลืองแบบนี้เลย ดี เอาแต่ส่วนนี้ไปตำจ้ะ แกะขามันออก ส่วนนั้นมันเอาไว้โรยเกลือจ้ำข้าวก็ได้ โอ่งมันเนาะ อันนั้นอันนี้ <laughs> พี่น้องงงนำจ้ะ เอาแต่ส่วนนี้ แกะออก นี่ไปตำ ก่อนหน้าสาวติ๊กตำ ย่างหอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกไว้ในครกเรียบร้อยเลย ตำไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ คราวนี้เราก็มาแกะเอาแต่เนื้อปู คือเบาแท้ น้ำมันหยดออกเบิดบ่ บ่าวเคน น้ำมันมันหยดออก โอ้ ตัวผู้ โอ้ พี่เด้
มันขนาดปูอีสานนี่
นี่แกะเอาแต่ส่วนนี้ ใส่ครกไว้ตำ โอ้ กรอบขนาด สุกจนว่า เกินสุกจ้ะ ปูต้องกินสุกๆ เนาะ
แม่น
อันตราย
หนา
จักพยาธิจักไข่ปิงมันมีข่าวอยู่เด้ กินปูดองนี่แหละบ่าวเคน พยาธิ โอ้
มันก็ตัวใดก็ได้
เอาไว้เลย โรยเกลือหรือเหยาะน้ำปลาจ้ำข้าว อ่ะ เดี๋ยวสาวติ๊กขอตัวตำก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยมาแซ่บๆนำกันเนาะ เรียบร้อยแล้วจ้า ตำป่นปูนา เมื่อวานนี่สาวติ๊กไปซื้อผักกาดจอง ผักกาด โอ้ ผักพายเนาะ ตลาดคลองถมวันอาทิตย์เมื่อวานจ้ะ ตลาดคลองถมมีผักพายขาย สาวติ๊กหาเก็บบ่ได้ปีนี้ ซื้อกินเอามักจ้ะ กับผักของเราก็มีแตงพร้อม แล้วก็นี่จ้ะ แกงอ่อมปูนาใส่บวบ มาพี่น้องมาแซ่บนำกันจ้า จ้ำ จ้ำเบะ จ้ำเบะ ผักพายกรอบๆ แกงอ่อมปูนา อื้อหือ แซ่บมาก นี่ แกะไปกินไปนำ <laughs> มาให้น้องอันดา เพิ่นยังบ่มากินนำ น้องถามหาน้องอันดาสิกินหลังคลิปจ้ะ คือหลังกล้อง
มันจะเขิน ผมว่าเนี่ยเป็นสาวแล้ว
ช่วงนี้ก็ปิดเทอมเนาะ
เทอมแล้ว
แกงอ่อมแซ่บอีหลีบ่เคน ชิมยัง
ยัง
ลองหน่อย มันมันหอมหอม เป็นไง แซ่บเนาะ เมนูอันนี้ เอาจริงๆ ครั้งแรกที่สาวติ๊กเอ็ด มันบ่ค่อยได้เอ็ดแกงอ่อมค่ะ แกงอีกระปูนี่ค่ะ
หอม เอาไปย่างนะ
กำละ 10 บาท กำบักใหญ่เลย
ผักพาย
พื้นที่นาบางคนเพิ่นหลายเด้เนาะ
นาเขาบ่มี
บ่มี หาเม็ดมาหว่านไว้
นอกจากนาเฮาหว่านนำแหละ เป็นนาหว่านมันบ่ค่อยขึ้น นาเฮาเม็ดหว่านก็บ่ขึ้น แต่ถ้าเป็นนาดำเนี่ย หรือว่ามันมีที่นะ ตัวไฮ่แคมไฮ่แคมนาแบบนี้ หว่านอาจจะขึ้น พอข้าวเนาะ ต้นสูงมันก็
งำ
งำ หรือว่ามันบัง ขนาดหญ้ายังขึ้นบ่ได้เนาะ อีกจักหน่อย สักประมาณสิ้นเดือนนี้ก็ได้เห็นรวงข้าวก่ำของเฮาละ บ่าวเคนก็รอลุ้นอยู่ ว่าจะเป็นสีไหน
แซ่บอยู่เลย ทั้งเมนูป่น ทั้งเมนูอ่อม ข้าวเหนียวแตง ผักพายกรอบๆ อ่อนๆ เอ้ย เห็นเลยซื้อมาไว้ ส่วนสิกับเมนูหยังค่อยว่ากันอีกที และแล้วก็มากินกับป่นปูนาแซ่บคัก
เดี๋ยวก็ใส่ไว้อีก ยำนี่ปูมันนะ
มันดี ยั่วพี่น้องอยู่แล้วกับข้าว เมื่อวานนี้เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ มีอยู่คอมเมนต์เดียว <laughs> อาติ๊กก็จะสิตอบได้ มาจ้า กินข้าวนำกัน มาจ้า มาแซ่บนำกัน กับข้าวน่ากินมาก ก็แซ่บ ตาแซ่บ ก็อยากนำเด้
นี่ซุปหน่อไม้ปะ
ซุปหน่อไม้เมื่อวาน
หน่อไม้กับปิ้ง
ไผถืกเลขถืกหวยเนี่ยเนาะ หมานเนาะเมื่อวานเนี่ย
<laughs>
ของเฮาค่ะเกือบ
เกือบ
แต่บ่ได้ซื้อพี่น้อง บ้านเลขที่ 102 มันออก 202 เนี่ยเนาะ
แม่น โอเค ว่าจะซื้ออยู่ ตอนเช้าไปซื้อของ เงินบ่พอเลยบ่ได้ซื้อครับ
ซื้อก็บ่ถืก
102
บ้านเลขที่ 102 มีพี่น้องถามมา
ออก 202
สาวติ๊กบอกไปอยู่ แต่บ่รู้เพิ่นสิขึ้นสิลงหรือบ่
202
ผู้ใดมาก็
ดีใจนำ
ดีใจนำ
ผู้ใดบ่มาก็สู้ๆ หาเงินต่อ ซื้องวดหน้า
งวดหน้ายังมี
ยังมี
อย่าไปท้อ
อีก 15 วัน
เอาพอหอมปากหอมคอได้เนาะ อย่าเอาจนแบบ โอ้ย เงินซื้อกับข้าวเลย เพิ่นโพสต์เวลาบ่ถืกเลขยามใดเอามาม่า โพสต์ขำๆ คือว่าล่ะ ไผสิไปซื้อจนว่า เบิดเนื้อเบิดโตเนาะ
เอาครับ
กินอ้ามพี่น้องทางนี้แล้วบอกกินเนาะ
ครับผม คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า